ในปี 2005 เขาคือนักเตะบัลลงดอร์เป็นเครื่องชี้ว่านี่คือนักเตะเวิลด์คลาสช่วงเวลาอันรุ่งโรจน์ใครก็หยุดเขายาก เป็นเหมือนพี่เลี้ยงเมสซี่ที่บาร์ซ่า แต่อะไรทำให้เขาต้องจมดิ่งในช่วงหลังเลิกเล่นฟุตบอล ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอโรนัลดินโญ่จากลูกบอลทองคำสู่แชมป์บอลคุก คนดูฟุตบอลคงไม่มีใครไม่รู้จักโรนัลดินโญ่ครับหนึ่งในไอคอนนักฟุตบอลแห่งยุค 2000 เป็นนักเตะที่โดดเด่นและมีส่วนสำคัญในการพาบราซิลเป็นแชมป์โลกปี 2002 เป็นนักเตะที่ถูกเรียกว่าศิลปินมากกว่านักฟุตบอล เขาคือนักเตะที่มีอิทธิพลอย่างมากกับการอยู่ที่บาร์เซโลนาสมัยก่อนที่เมสซี่จะรุ่งเรือง เส้นทางฟุตบอลของโรนัลดินโญ่เริ่มที่ปอร์โตอาเลเกหนึ่งในมหานครใหญ่ของบราซิล แต่การเป็นเมืองใหญ่มันก็เต็มไปด้วยความเหลื่อมล้ำคนจนในเมืองมีเยอะมากครับ บ้านของเขาเองก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร ค่อนข้างไปทางยากจนด้วยซ้ำ พ่อของเขาเป็นอดีตนักฟุตบอลท้องถิ่น ตอนนั้นเขาทำงานใช้แรงงานในอู่เรือ ขณะที่แม่ของเขาเป็นพยาบาล แต่ต่อมาบ้านของพวกเขาก็มีฐานะดีขึ้น นั่นเพราะว่าโรเบโต อาซิส พี่ชายของโรนัลดินโญ่เซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพกับเกรมิโอได้ แต่อุปสรรคก็เข้ามาอีกครับ เมื่อพ่อของเขาหัวใจวายขณะว่ายน้ำทำให้จมน้ำเสียชีวิต แม้จะมีแค่แม่ดูแล แต่ครอบครัวก็ค่อนข้างมีเงินแล้วทำให้พร้อมสนับสนุนความฝันที่จะเป็นนักฟุตบอลของเขาสำหรับโรนัลดินโญ่พื้นที่ข้างถนนเหมือนกับลานซ้อม สนามจะเล็กหรือว่าใหญ่ไม่เคยเป็นประเด็นโรนัลดินโญ่แสดงพรสวรรค์ออกมาเสมอ เขาเซ็นสัญญากับเกรมิโอเป็นทีมแรก ทีมเดียวกับที่พี่ชายของเขาเล่นให้ แต่ก็ยังโชคร้ายที่พี่ชายเขาบาดเจ็บ และต้องเลิกเล่นก่อนวัยอันควร ยังดีที่โรนัลดินโญ่มีพรสวรรค์ทำให้พี่ชายผันตัวมาเป็นเอเย่นคอยดูแลน้อง เขาขึ้นมาทีมชุดใหญ่ตั้งแต่อายุได้ 18 ปี พร้อมกับเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีม จากการเล่น 38 นัด เขาทำได้ 6 ประตูในซีซั่นแรก และในซีซั่นที่ 2 47 นัด เขาทำได้ถึง 22 ลูก ในฤดูกาลที่ 3 37 นัด เขาทำได้ถึง 28 ประตู มันดีขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งนั่นยิ่งเป็นเครื่องบ่งชี้ชัดเจน ถึงพรสวรรค์ที่เขามี ปี 2001 ครับก้าวแรกในยุโรปของเขาก็มาถึง เปแอสเชดึงตัวเขาไปเล่นที่ฝรั่งเศสด้วยค่าตัวเพียงแค่ 5 ล้านยูโรเท่านั้น การมาอยู่ที่นั่นทำให้เขาอยู่ในโฟกัส สปอตไลท์จับจ้อง ทีมใหญ่ๆ เริ่มให้ความสนใจ เขาทำผลงานได้ดีใน 2 ฤดูกาลกับเปแอสเช แต่พอทีมทำอันดับไปเล่นฟุตบอลยุโรปไม่ได้ เขาก็เริ่มมองหาโอกาสที่จะก้าวหน้ามากขึ้น เขาเป็นที่รู้จักอย่างมากแล้วในตอนนั้น เป็นนักเตะดาวรุ่งที่น่าจับตามอง โดยเฉพาะผลงานทีมชาติ การไปเล่นฟุตบอลโลกปี 2002 กับทีมชาติบราซิล เขาเป็นหนึ่งใน 3 ประสานแนวรุก ร่วมกับโรนัลโดและลิวันโด รุ่นพี่ร่วมชาติ และสามารถสร้างปรากฏการณ์เข้าไปเป็นแชมป์โลกได้ ซึ่งมันเป็นแชมป์โลกสมัยล่าสุดจนถึงทุกวันนี้ของบราซิล ขณะที่โรนัลดินโญ่ก็ติดทีมยอดเยี่ยมของรายการ ในปี 2003 ครับ manchester united ขายเดวิดแบ็คแฮมให้กับเรอัลมาดริดทำให้โรนัลดินโญ่เป็นเป้าหมายของปีศาจแดงในตอนนั้น แต่กลายเป็นว่าพวกเขาไม่ต้องการจ่ายค่าตัวตามที่เปแอสเชต้องการ จากนั้นก็หันไปคว้าคริสเตียโนโรนัลโดมาแทน ส่วนโรนัลดินโญ่ก็ถูกบาร์เซโลนาคว้าตัวไป บาร์ซ่าคือทีมที่กล้าจ่ายมากที่สุดกับค่าตัว 30 ล้านยูโรของโรนัลดินโญ่ซึ่งมันกลายเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง เขามาที่นี่สวมเสื้อเบอร์ 10 และกลายเป็นสัญลักษณ์ และเป็นนักเตะที่สร้างความมหัศจรรย์ เป็นเหมือนจิตรกรที่มีสนามหญ้าเป็นผืนผ้าใบวาดรูปลีลาความพลิ้วไหว เทคนิคที่หยิบมาใช้ เลี้ยงบอลติดเท้าไปกับบอลได้ดี จ่ายบอลสวยๆได้บ่อยๆ มี IQ ในการทำเกม วิธีการเล่นเหนือชั้นมักจะถูกงัดออกมาเสมอ การเล่นฟุตบอลที่เหมือนกับว่าเขาสนุกอยู่ตลอดเวลา กลายเป็นภาพจำของโรนัลดินโญ่เขาพาบาร์ซ่าเป็นแชมป์ลีก 2 สมัย และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1 สมัย ซึ่งตัวเขาได้บัลลงดอร์ในปี 2005 ด้วย หลังจากที่โรนัลดินโญ่อายุมากขึ้น และเมสซี่ก็เริ่มมาเป็นตัวหลัก บาร์ซ่าก็ปล่อยเขาให้กับเอซีมิลาน อยู่กับมิลานไม่นานเขาก็เริ่มหมดสภาพ จากนั้นก็กลับไปเล่นที่บราซิลกับฟลาเมงโกกับแอตเลติโกมิเนโรและก็ไปเกเรตาโรที่เม็กซิโกในปี 2014 ปิดท้ายที่การกลับมาเล่นที่บราซิลกับฟูมิเนเซ่ในปี 2015 ซึ่งเขาได้เล่นแค่ 9 นัด และยิงไม่ได้เลย จากนั้นเขาก็ไปเล่นฟุตซอลในอินเดีย ร่วมทีมกับเดลีดากอนตอนเดือนตุลาคมปี 2017 ผลงานคือยิงได้ 16 ประตูจาก 8 นัด จากนั้นในปี 2018 เขาก็แถลงข่าวว่าเขาแขวนสตั๊ดและจุดตกต่ำของเขา มันเริ่มมาตั้งแต่ตอนไหน โรนัลดินโญ่คล้ายๆกับนักเตะบราซิลหลายๆคนครับ เขาเป็นคนชอบแสงสีชอบความบันเทิง ตอนปกติก็ซ้อมดี ขยันดี แต่พอเริ่มมีเงินมีทองก็เริ่มเที่ยว ยิ่งไม่ใช่คนวินัยจัด ไม่ใช่คนดูแลร่างกายอะไร มันก็ยิ่งไปกันใหญ่ครับ ดื่ม ปาร์ตี้ ท่องราตรีสุรานารี เขามีให้ครบๆยิ่งเป็นนักเตะรุ่นใกล้ๆกับอาเดโนเวลาเจอกันก็ตั้งตี้กันยันหว่าง แถมยังเป็นนักเตะประเภทที่มีความเป็นศิลปินทำให้เขาไม่ค่อยทำอะไรที่ตัวเองไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่ เขาเริ่มถูกวิจารณ์ตั้งแต่บราซิลตกรอบฟุตบอลโลกปี 2006 ครับ ทั้งที่ในทีมมีนักเตะระดับสตาร์แต่หลายคนกลับฟอร์มไม่ดีด้วยความที่ไม่ได้ฟิตซ้อมร่างกายมากมาย ไม่ได้มีวินัย มันทำให้ร่างกายของเขาทรุดโทรมลงเร็วกว่าที่ควรจะเป็น ในช่วงฤดูกาล 2007-2008 เป็นช่วงที่เขาเล่นให้กับบาร์ซ่า แม้ฝีเท้าจะยังเป็นเลิศ แต่มันก็มีบางอย่างที่เริ่มไม่เหมือนเดิมแล้ว ทั้งที่อายุเขาเพิ่งจะ 27-28 ปีเท่านั้นเอง เป็นซีซั่นที่เขาได้เล่นให้กับบาร์ซ่าน้อยที่สุดเพียงแค่ 26 นัดทำได้ 9 ประตูในทุกรายการเท่านั้น นั่นเป็นเพราะเขาได้รับบาดเจ็บหนักที่กล้ามเนื้อ ในช่วงต้นเดือนเมษายน เขาจึงต้องปิดเทอมก่อนกำหนด ยิ่งเขาเจ็บหนักเจ็บนาน ยิ่งละเลยการฝึกซ้อมก็ยิ่งเที่ยว ฝ่ายบริหารและทีมงานของสโมสรเนี่ยมองว่าโรนัลดินโญ่เลยจุดสูงสุดของอาชีพค้าแข้งไปแล้ว ตอนนั้นเป๊ป กัวเดียโอลาเป็นคนขึ้นมาคุมทีม เขาเป็นคนที่วินัยจัดนักเตะแบบโรนัลดินโญ่เป็นแบบที่เขาเนี่ยไม่ชอบ ต่อให้จะฝีเท้าดีแค่ไหนก็ตาม เขาไม่อยากให้ในทีม มีนักเตะซีเนียร์ที่มีทัศนคติแบบนี้ในทีม เพราะกลัวว่าจะพารุ่นน้องในทีมเนี่ยเสียผู้เสียคน โจลาโปต้าประธานสโมสรบอกว่าโรนัลดินโญ่อยากย้ายทีม ยิ่งตอนนั้นทีมมีเมสซี่แล้ว จึงยิ่งไม่ลังเลที่จะขายเขา สิ่งที่โรนัลดินโญ่บอกว่าเขารู้สึกเสียดายกับการเล่นให้บาร์ซ่า คือการที่เขารู้สึกว่าอยากเล่นร่วมกับเมสซี่มากกว่านี้ ตอนนั้นครับแมนซิตี้เสนอค่าจ้างให้เขาถึงสัปดาห์ละ 200,000 ยูโร แต่เขาก็บอกปฏิเสธไปเพื่อย้ายไปเล่นให้กับเอซีมิลาน การไปเล่นให้มิลานไม่ใช่ตัวเลือกที่ผิดครับ เขายังได้โอกาสอยู่บ้างจากคาร์โล อันเชลติ แต่อันเช่ก็ยอมรับโดยตรงว่า แม้โรนัลดินโญ่จะเก่งจะเป็นนักเตะที่ทักษะสูงความสามารถสูงแต่สภาพร่างกายของเขาไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีหลายๆนัดที่เขาต้องออกสตาร์ทบนมานั่งสำรองและเขาก็ไม่ดีพอจะติดทีมชาติบราซิลชุดไปเล่นฟุตบอลโลกปี 2010 ที่แอฟริกาใต้ซึ่งในฤดูกาล 2010-2011 เอซีมิลานก็ปล่อยตัวเขาออกไปในเดือนมกราคมทำให้เขาต้องกลับบราซิลพอกลับมาฟลาเมงโกก็ไม่ใช่ว่าเขาจะเล่นได้ดีครับเพราะอย่างที่บอกต่อให้ใจอยากเล่นหรืออยากกลับมาฟิตพร้อมแค่ไหนแต่ร่างกายก็ไม่ไหวแล้วแถมยังมีข่าวว่าเขาต้องได้ไปปาร์ตี้2ครั้งต่อสัปดาห์ด้วยแม้ว่าจะไม่มีใครอ้างอิงเรื่องนี้ได้ว่าเป็นจริงหรือเปล่าแต่สุดท้ายแล้วด้วยผลงานที่มันไม่ดีนักมันก็ทำให้คนเชื่อไปแล้วว่ามันเป็นเรื่องจริงเขาเล่นกับทีมอยู่หนึ่งฤดูกาลพาทีมเป็นแชมป์ในรายการคัมเปโอนาโตคาริโอกาได้แต่ในปีถัดมาเขากับทีมก็มีอันต้องยกเลิกสัญญากันโรนัลดินโญ่ฟ้องว่าทีมค้างค่าใช้จ่ายเขาช่วงนั้นกลับมาเล่นดีขึ้นและกลับมาติดทีมชาติบ้างก็จริงแต่เขาก็ไม่ถูกใช้งานเลยในทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการสุดท้ายเขาก็ได้ย้ายไปแอตเลติโกมิเนโรซึ่งมันก็เหมือนเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับเพราะเขาทำผลงานได้ดีและพาทีมคว้าแชมป์โคปาลิเบร์ตาโดเรสสมัยแรกของสโมสรซึ่งทำให้เขาได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของทวีปด้วยจากนั้นเขาก็ไปเล่นในระดับสโมสรของเม็กซิโกกับทีมเกเรตาโลกลายเป็นว่าเขาได้เล่นกับทีมเพียงแค่ซีซั่นเดียวและก็ย้ายกลับในปี 2015 ครับโรนัลดินโญ่ในวัย 35 ปียังคงไม่แขวนสตั๊ดเขากลับมาเซ็นสัญญากับฟูมิเนเซ่ด้วยสัญญา 18 เดือนแต่กลายเป็นว่าเล่นกันเพียงแค่ 2 เดือนลงสนามไป 9 นัดก็แยกทางกันซะแล้วครับและอย่างที่เล่าไปว่าเขาเล่นฟุตซอลที่อินเดียก่อนจะกลับมาประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการซึ่งถ้าจบแค่นี้ก็คงไม่แย่นะครับแต่มันดันมีต่อนี่สิยังไม่ใช่ตอนจบอย่างที่ควรจะเป็นเพราะหลังจากแขวนสตั๊ดเพียงแค่ 2 ปีโรนัลดินโญ่ไปพัวพันกับเรื่องที่ทำให้เขาต้องติดคุกแถมเหลือเงินติดบัญชีในธนาคารแค่5 ดอลลาร์อย่างที่เล่าไปครับว่าโรนัลดินโญ่ให้พี่ชายเป็นเอเย่นให้เขาจัดการเรื่องทุกอย่างให้กับน้องชายทำให้โรนัลดินโญ่มีหน้าที่แค่เล่นฟุตบอลกับปาร์ตี้และไม่ได้สนใจเลยว่าพี่ชายจะจัดการเรื่องต่างๆได้แค่ไหนทุกอย่างเขาปล่อยให้พี่ที่เขาไว้ใจมาทั้งชีวิตทำแทนทั้งหมดที่ผ่านมาเขาก็เอาตัวรอดมาได้ตลอดครับจนกระทั่งในปี 2019 โรนัลดินโญ่โดนทางการสั่งปรับจากการสร้างท่าตกปลาในเขตหวงห้ามท่าที่ว่าอยู่ในแม่น้ำกัวอีบาที่เป็นเขตคุ้มครองของบราซิลเขาโดนศาลสั่งปรับ 8.5 ล้านเหรียญแต่ก็ลดเหลือ 6 ล้านเหรียญแทนที่จะรีบๆไปจ่ายให้มันจบๆกลายเป็นว่าไม่มีใครสนใจสุดท้ายพี่ชายที่โรนัลดินโญ่ปล่อยให้จัดการทุกเรื่องก็ไม่ได้ไปจ่ายค่าปรับจนมันเลยกำหนดการและทำให้ทรัพย์สินจำนวน 57 รายการถูกยึดพร้อมกับถูกระงับพาสปอร์ตไม่ว่าจะทั้งของบราซิลและสเปนทั้งที่เรื่องค่าปรับเล็กๆเนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่จนได้เวลาผ่านไปในปี 2020 โรนัลดินโญ่มีกำหนดการจะต้องไปร่วมงานการกุศลและโปรโมทหนังสือที่ปารากวัยเอ้าและพาสปอร์ตเนี่ยโดนรัฐบาลระงับไปแล้วจะทำยังไงล่ะโรเบโตผู้เป็นพี่ชายเนี่ยก็จัดให้เขาใช้เส้นสายที่มีทำให้ได้พาสปอร์ตเพื่อเดินทางไปปารากวัยมาได้ทันเวลาแต่กลายเป็นว่าทั้งสองคนเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่ของปารากวัยจับกุมข้อหาใช้หนังสือเดินทางปลอมแล้วภาพที่เขาถูกจับก็เป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกนั่นก็เลยทำให้เขาและพี่ชายครับต้องถูกคุมตัวไว้ทนายความที่จัดการเรื่องให้ก็แก้ตัวไม่ได้ว่าทำไม ทั้งสองคนจึงใช้หนังสือเดินทางปลอมเพื่อเดินทาง ซึ่งโรนัลดินโญ่ก็ไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำว่าเรื่องมันเกิดแบบนี้ได้ยังไง ดีไม่ดีเขาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นพาสปอร์ตปลอม แถมเอาเข้าจริงเนี่ยชาวบราซิลจะเดินทางมาปารากวัยไม่จำเป็นต้องใช้หนังสือเดินทางด้วยซ้ำนั่นทำให้สองพี่น้องต้องติดคุกที่ปารากวัยไปก่อน ระหว่างที่ทนายกำลังจัดการเรื่องคดีความครับซึ่งระหว่างที่ติดคุกเนี่ยโรนัลดินโญ่กับพี่ชายก็ไปร่วมทัวร์นาเมนต์ฟุตซอลที่จัดขึ้นในเรือนจำด้วย และการมีนักเตะระดับโรนัลดินโญ่เล่นให้เนี่ยมันก็แทบจะเป็นแชมป์ได้แบบไม่ต้องสืบครับ เขาพาทีมชนะไปถึง 11 ประตูต่อ 2 ในรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งเขาเป็นคนยิง 5 ประตู และทำ 6 แอสซิสต์ด้วย และคว้าแชมป์ฟุตซอลในเรือนจำไปครอง สุดท้ายในเดือนสิงหาคมปี 2020 เขาก็เคลียร์คดีความได้ เรื่องราวจบลงด้วยการที่ต้องจ่ายค่าปรับ 90,000 เหรียญสำหรับตัวเขาเองและ 110,000 เหรียญเป็นค่าปรับพี่ชาย และทั้งคู่ก็ได้ออกจากคุกเดินทางกลับบ้านในที่สุด ตอนนี้ครับก็ใช้ชีวิตอย่างสบายใจได้แล้วครับ ล่าสุดก็โพสต์ภาพฉลองวันเกิดเมื่อ 21 มีนาคมที่ผ่านมา ด้วยการย่างบาร์บีคิวกินแบบจุกๆ กับอายุที่ครบ 45 ปีแล้ว ชีวิตคนเราครับมีขึ้นก็มีลงได้ เป็นบทเรียนเหมือนกัน ว่าไม่ควรจะไว้ใจใครจนเกินไป หรือแม้จะเป็นคนใกล้ชิดก็ตาม เส้นทางของโรนัลดินโญ่มันโลดโผนมีจุดพีคและเป็นบทเรียนที่ยังคงเป็นตำนานได้เสมอครับขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ